멈춘 시간 속
No.
멈춘 시간 속
No.
멈춘 시간 속
No.
멈춘 시
No.
멈춘 시간 속
잠든 널 찾아가
아무리 막아도
결국 너의 곁인 걸
길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
ตัว
ครับ
ตัว
ว่า
รักเขาไหม
ไม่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 
รักใคร
ฮะ
แล้วรักใคร
ไม่รักใคร
รักเขาไหม
ไม่
รักเขาไหม
ไม่
กินข้าวไหม
ไม่เว้ย
กินเบียร์ไหม
ไม่
ออกไปนอนข้างนอก
ไม่
ไป
ไม่
ไป
ไม่
ไปเลย
ไม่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 
ไปเลย
ไม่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 
ไปอย่างเงี้ย
ไม่
ไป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 
ไม่
ไม่พูดด้วย
ไม่
ไป
ไม่
ไปนอนนอกห้อง ไปเลย ไม่รัก
Just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.
All you calibrated, do the mumble like a crazy with
ไม่ห่วงหรอกครับ
แต่ถ้าอีนั่นตาย ก็กูนี่แหละฆาตกร
คุณจะเลือกอะไรระหว่างสวรรค์กับนรก สวรรค์
เอ้ยกูนำลิเกประเทศไทย และกูก็อยู่ตรงนี้ไง ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่
นรก
ใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งของหัวใจอยากให้คุณเชื่อใจสักครั้งผมจะไม่